รอยป่าลาบๆ คือเขาจะมานอน มีรอยมานอนอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีบ่อปลานิลนะครับ ปลานิลนอนอยู่ในรังด้วย แล้วก็มีรอย น่าจะมีพิษจระเข้มานอนอยู่ตรงนี้ ครับ ตอนนี้ก็คือปลานิลนะครับ นอนอยู่ในรังครับ เดี๋ยวผมจะซูมปลานิลครับ ที่นอนอยู่ในรังครับ เดี๋ยวตรงป่าหญ้าครับ เดี๋ยวลองดูกันครับ เดี๋ยวผมจะซูม ครับ ทุกคนเห็นปลานิลเหมือนผมครับ เห็นตาครับ นะครับ เห็นปลานิลนะครับ ครับ จริงๆ นะคือ มันเป็นบ่อปลานิลจริงๆ ครับ ก็คือมันมีบ่อแล้วก็มีตัวนอนอยู่ เผอิญเจ้าด่างเขานอนอยู่ตรงนี้พอดี เดี๋ยวเราไปถ่ายดูครับว่าเขาจะว่ายไปไหนครับ กำลังว่ายไปทางนู้นครับ เดี๋ยวตามไปถ่ายครับ